เมื่อน้ำหนึ่งสัญญาว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ความผิดของเกรียงศักดิ์ที่ทำให้พลอยกลายเป็นคนพิการ เพชรตัดสินใจจะปลุกปล้ำน้ำหนึ่งเพื่อให้ตกเป็นเมียน้อยของตน Entertainment Update วันนี้มีภาพเบื้องหลังฉากนี้มาฝากกันค่ะ ฉากนี้พี่กอผู้กำกับของเราสั่งให้หนุ่มป้องเข้าปลุกปล้ำขืนใจสาวโม ซึ่งก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำฉากนี้ หนุ่มป้องกับสาวโมก็มาขอซักซ้อมคิวกันก่อนแบบนี้ค่ะ
เอออ่ะ
พอผลักปุ๊บดึงเสื้อ ผลักปั๊บมือพี่เพชรโดนเสื้อ
เรื่องมันจะหลุดไงบางมาร์กเลย
นอกจากหนุ่มป้องจะต้องใช้กำลังเพื่อปลุกปล้ำสาวโมแล้ว ฉากนี้หนุ่มป้องแอบซาดิสเบาๆ เพราะต้องกระชากเสื้อสาวโมแบบนี้ค่ะ
สามนะมีรอคิวผักดีกว่าเนอะให้คิวหน่อยกัน
อยู่ว่าค่ะ
คิวอ้วเสมือนว่ากระดูกหลุดมาเห็นเนื้อเนื้อสาว
เมื่อซักซ้อมคิวกันเรียบร้อย นักแสดงของเราก็พร้อมเข้าฉากกันแล้ว เราไปชมเบื้องหน้าพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้ยเจ็บไหมอ่ะ ไม่หลุดอ่ะไม่สร้อยมันอยู่ข้างในอ่ะ
งานนี้น้ำหนึ่งจะตกเป็นของเพชรหรือไม่ ติดตามชมได้ใน Marn Kammathep คืนนี้ สองทุ่มสิบนาทีทางททบห้าค่ะ
น้ำหนึ่งเกลียดพี่เพชร
หนึ่งฟังพี่ก่อนพี่ขอโทษนะหนึ่ง
และหากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ
เห็นอย่างนี้แล้วอย่าลืม